มาครับ วันนี้ก๊อฟจะพาทุกท่านมาชมเจ้า Stormtrak กันนะครับ เจ้า Stormtrak เนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะเป็นไฟตัวท็อปเลยไฟ LED Matrix นะฮะ พร้อมกับ AUX Lamp นะครับ 3 จุดตรงนี้เลย ใช้ควบคู่กับไฟสูงนะครับ ไว้สำหรับส่องสว่างในยามค่ำคืนหรือทางที่มืดมากๆนะฮะทัศนวิสัยไม่ค่อยดี อันนี้ใช้ได้เลยครับนะครับล้อของเขามาพร้อมกับล้อขอบ 20 นะครับ แถมยังมีก้านแดงด้วย เพิ่มให้ดูสปอร์ตขึ้นไปอีก เป็นดูเป็นดำแดงอะครับนะฮะเวลาวิ่งจะสวยงามมากเลย แถมตัวอักษร Stormtrak ข้างรถเนี่ย เป็นแบบอะคริลิกตัวหนังสือนูนนะครับ ของจริงจะดูสวยมากดูเข้ารับกันมากครับนะอันนี้ด้านข้างครับ เป็นไงครับ สวยงามเงางามแวบวับ สติกเกอร์ตัวนี้ก็แถมพร้อมมาจากโรงงานเลยนะครับ แบบหล่อๆ ไม่ดูเลอะเทอะ ดูเรียบๆนะฮะ ตัวอักษร Stormtrak ด้านหลังก็เช่นเดิมครับ เป็นตัวนูนเหมือนกับด้านข้างเลยครับ เป็นอะคริลิกเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็นี่ครับก็ยังมีกล้องถอยเหมือนกันนะครับนะฮะเซ็นเซอร์มีพร้อมนะครับนะฮะไฟท้ายตัวท็อป LED นะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเนี่ย roll bar ของเขาเนี่ยสามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ยแค่บีบตัวเนี้ยแล้วเราก็เลื่อนถอยหลังนะฮะเดินหน้าได้สบายๆเลยนะครับ เป็นไงล่ะ ว้าวไหมล่ะครับทุกท่านมาเดี๋ยวผมจะมาเปิด ให้มาดูหลังกระบะกันบ้างครับ ว่ากว้างขวางไหมนะฮะกว้างใหญ่ลึกเหมือนเดิมสไตล์ฟอร์ดเลยครับนะฮะฝาท้ายเบามากแค่ใช้2นิ้วก็ปิดได้สบายๆเลยครับเป็นไงเบามากจริงๆผู้หญิงก็ปิดได้เด็กก็ปิดได้ครับนะฮะ roll bar เนี่ยเราสามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับมีตัวบีบทั้งสองด้านนะฮะแค่บีบและเลื่อนแค่นี้เองง่ายมากเบามากผู้หญิงก็ทำได้ครับอะไรจะโดดเด่นขนาดนี้อะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้สังเกตอีกไหมครับว่าราวหลังคาของเขาเนี่ยดูใหญ่และดูแข็งแรงขึ้นนะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูว่าทำไมราวหลังคาเขาถึงใหญ่ถึงโดดเด่นมีอะไรดีนี่ฮะเราแค่ยกตัวนี้นะครับขึ้นมาก็สามารถ ย้ายราวหลังคาไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวขวางได้หมดนะครับ แนวขวางเนี่ยก็สำหรับไว้สำหรับบรรทุกของบรรทุกสิ่งของบรรทุกเรือบรรทุกอะไรได้หมดเลยฮะ พาดยาวไปถึง roll bar หลังเลยครับ มาผมจะพามาดูด้านในกันบ้าง ว่าด้านในของเขาจะเป็นยังไง นั่นแน่เป็นไง เดินด้ายแดงครับ ต่างจากเจ้า Wildtrak เพราะเจ้า Wildtrak จะเดินด้ายส้มนะฮะ พวงมาลัยเหมือนกัน เดินเป็นด้ายแดงครับ โฉบเฉี่ยวสวยงามเบาะเขาก็จะปักด้วย Stormtrak ครับ ถ้า Wildtrak จะปักว่า Wildtrak ตัวนี้เบาะของเขาเป็นหนังกลับด้วยนะครับ ทำให้ดูสปอร์ตขึ้นไปอีกอ่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า ส่วนเกียร์ไฟฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในที่เอเวอเรสต์ตัวท็อปกับ Raptor เท่านั้น แต่เจ้า Stormtrak มีมาด้วยนะครับ เกียร์ไฟฟ้า สุดยอดเลยตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเจ้า Stormtrak ตัวนี้นะครับ อยากรู้รายละเอียดลึกๆ อยากรู้ว่าราคาอะไรยังไง โทรหาก๊อฟได้ที่เบอร์ 0909971429 ครับ